ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาครับงาน Choices อา c h o i c e นะครับ Your s u r l i f e Your Choice ครับก็รู้สึกดีใจมากเลยครับผมยังไม่เคยมางานที่เป็นแนวนี้เลยใช่แล้วก็รู้สึกว่าได้รับความรู้ที่อาถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนมากขึ้นเลยครับเกี่ยวกับการคุมกําเนิดครับจริงหลายคนมันเข้าใจผิดกันเยอะเรื่องคุมกเ่อ่าใช่ใช่ครับก็วันนี้เหมือนได้มาเติมความรู้แล้วแล้วก็ยังเห็นบอกว่ามีช่องทางออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับวันนี้คนที่อยู่ทางบ้านก็สามารถรับความรู้ได้เหมือนกันอ่า อ๋อแล้วก็คุณหมอบอกว่ามีมีช่อง,องทางของคุณหมอนะครับก็คือการแพทย์แปดนาทีครับผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งก็สามารถไปหาความรู้ได้ใช่ครับผมแล้วก็ใช้เวลาแค่8นาทีเองก็ได้รับความรู้ในเรื่องของน,นั้นๆแล้วครับส่วนเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราตกกองกันในเรื่องหนีบ้ามาทำแร้ววันนี้ได้ข้อแบบว่าไข่ไข่แก้แค่แบบนี้ของเราเอาเป็นว่าวันนี้เหมือนได้มาเติมคลังความรู้แล้วกันอ่าใช่ครับได้รับความรู้ที่ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องครับผม เดี๋ยวเราจะไปเลินกันก็ครับผมก็ในเรื่องนี้นะครับก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวไม่ไม่ไกลตัวทุกคนเลยนะครับก็ทุกคนสามารถหาความรู้แล้วก็สร้างความเข้าใจที่ดีครับผมเราจะได้มีบุญอย่างมีคุณภาพใช้อยู่ในวัยที่เหมาะที่ควรครับผมพูดถึงซีรีส์่อยค่ะตอนนี้มีกี่เรื่องเลยเนี่ยคะครับผมตอนนี้ก็ซีรีส์นะครับตอนนี้กําลังถ่ายทําอยู่เรื่องหนึ่งครับชื่อเรื่องว่าวินสต์เดย์ครับผมคนกลางลางไบอาจจะฉายทาง GMMTV ครับผมเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะได้ดูกันแล้วครับ ขาดไปเยอะแล้วครับตลอดเรื่องนี้ใช่ครับตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับแล้วก็จะมีโปรเจกต์ของทาง g m มทีครับผมปีหน้า24 0 2ก็ฝากติดตามเลยครับเรื่องที่แทนจุงอะไรนะครับที่ไปลองมาแทนตัวอ้าววันสุดสัปดาห์ครับใช่ครับใช่แต่ว่าการปรบาทอ้าบทระบาดอ้าบทบาทก็จะมีการปรับให้ให้ตัวละครเนี่ยเข้ากับคนคนคนนั้นมากขึ้นใช่ของผมหรือว่ามีเรื่องนี้น่ะมีการปรับหลายๆคนเลยใช่ครับก็ให้เข้ากับคาแรคเตอร์แล้วก็ให้ ให้แสดงบทบาทออกมาได้เหมาะสมที่สุดครับผมแม้ว่าตอนนี้บทก็คือเหมือนแบบว่าเข้ากับตัวเราอ่าใช่มีมีมีความเข้าเข้ากับตัวเรามากขึ้นครับจริงจริงมันยากขนาดไหนครับกับบทนี้อ๋อบทนี้ก็อ่าอย่างของผมใช่ไหมครับอาจจะรับบททีมครับผมก็เป็นนักร้องดนตรีแบบว่าอ่าแบบว่าร้องดนตรีกลางคืนใช่ก็จะแบบว่าต้องแพรวพราวหน่อยอ่าก็ต้องก็ต้องก็ต้องอันนี้มีเขาเรียกว่าอะไรครับก็ต้องฝึกซ้อมหน่อยอ่าใช่ครับก็เป็นบทบาทที่ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ ตัวอย่างจากไหนหรือว่าอะไรยังไงครับชอบแปลว่าอ๋ไรโอ้โหแปลว่าแล้วก็มีถามถามเพื่อนๆมาครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผมก็ชอบดูแบบว่านักร้องที่เขาเพอร์ฟอร์มอยู่แล้วใช่ก็ช่วยได้ครับอย่างเพื่อนเราเก่งดนตรีหลายคนเลยที่ถามไปเพื่อนอาใช่เพื่อนเราเหรอครับเอาเอาใกล้ๆตัวได้เจมิน่าอย่างนี้อะไรครับไม่เก่งแล้วครับใช่เจมิน่าเป็นไงบ้างคะสอนเป็นไงบ้างโอ้โหทุกคนเรียกเขาว่าอัจฉริยะนะทำได้ทุกอย่างเลยทั้งเรียนทั้งกีฬาทั้งดนตรีครับผมสุดยอดจริงๆ งานนี้เราคาดหวังยังไงบ้าง,งกับผลงานชิ้นต่อไปอะไรเงี้ยไม่ก่อนหน้นาน,นี้แบบมันก็เปรีย้ยบบ้งมาออแล้วอ,อ๋ออ๋ออ่าแฟนผมเป็นหมฮกเพือ่อนครับ<อ>ก็อ่าตอนนี้อ่าเรียกว่าทำทำให้เต็มที่ก่อนดีกว่าใช่ผลจะเป็นยังไงก็อ่าอยู่ที่คนดูตอบรับแล้วกันครับแต่ว่าในส่วนของนักสแสดงแล้วก็ทางทีมเบื้องหลังทุกทุกคนคือเต็มที่มากๆแน่นอนเห็นว่ามีกับผมกู่กับพี่โฟด้วยอ่าใช่ใช่อ่ามีมีมีพี่โฟด้วยก็เดี๋ยวรอดูด้วยกันว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนครับจริงๆเป็นไงงบ้าคะ อุ้ยพี่โฟน่ารักมากเลยใช่เพิ่งเพิ่งเคยทํางานด้วยใช่ครับก็คือแบบว่าเราไม่คิดเหมือนกันนะาแบบดูพี่เขาตั้งแต่เด็กๆอ่ะปอหนึ่งปสองอ่ะแล้วแบบวันหนึ่งจะได้มาร่วมงานกับพี่เขาคือแบบดีใจแม่ดีใจมากเลยแม่นี่คือแบบโอ้ยแม่นี่ยิ้มเลยใช่ครับกอแบบกลับไปบอกแม่เลยว่าใช่แม่แบบอุ้ยแบบได้เล่นกับพี่โฟหรอผมโอ้ยใช่ครับแม่ก็แบบดีใจครับดีใจโทมาได้ทำงานด้วยกันแล้วเป็นแบบพี่โฟเป็นภาพแบบที่เราคิดไปไหมเป็นภาพแบบที่เราคิดไปไหมเหรอครับ ก็เอาจริงๆคือผมมาแบบว่ายังไม่ได้แบบว่ารู้จักพี่โบนเป็นงานส่วนตัวก่อนแต่พอมาเจอก็แบบวน่ารักมากเลยใช่ก็แบบชิลๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขามีความแบบว่าเป็นมืออาชีพมากเลยก็แบบช่วยเราได้หลายๆเรื่องเลยครับเห็นเห็นหลังจากนี้ก็จะมีแฟนดีที่ใครเป็นตัวยัประกาศแล้ววันนี้ครับอ้าวประกาศแล้วใช่แล้วครับผมเพิ่งรู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยแล้วผมก็ดีใจครับดีใจก็เดี๋ยวทําให้เต็มที่ครับผม แล้วก็มีอาม,มีของแฟนผมเป็นประธานนักเรียนด้วยของ c h ่ o l President ครับก็ยังมีอีกลหลายประเทศให้ติดตามกันครับเตรียมตัวยังไงบ้างอแบบต้องไปเดินสายหลายๆประเทศดรวยกันอ๋อเตรียมตัวยังไงบ้างก็ซ้อมแล้วครับซ้อมให้หนักแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีทั้งเรียนมีทั้งอาถ่ายละครด้วยแล้วก็มีออกอีเวนต์ด้วยใช่ครับก็ตอนนี้ก็พยายามอาบาลานแลวก็จัดการทุกอย่างให้ดีครับจะไปฝึกภาษายังไงบ้างโอ,อ้ไทยเปเดียเด๋ยวเดี๋ยวต้องกลับไปติวแล้วครับเพราะแต่ว่าเคยไปมาแล้วรอบนึง ใช่แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้ไป2คนก็ต้องทำกนานบ้านให้หนักยิ่งขึ้นนะครับก็คือเตรียมโชว์ไปจัดเต็มใช่ครับจัดเต็มแน่นอนมาดูได้เลยครับมันมีผลกระทบกับเรื่องเรียนมั้ยคะกับาองงานยังไงถ้าจะบอกว่าไม่กระทบเลยเนี่ยก็กจะไม่ได้นะคือเอาจริงงว่ารู้สึกว่าต้องบาลานซ์แล้วก็จัดการให้ดีครับผมก็รู้สึกว่าคือผมว่าคนเราสามารถทำอะไรหลายอย่างได้แต่แค่ว่าต้องจัดการแล้วก็บริหารให้มันดีครับโอเคค่ะขอบคุณครับ